เพราะเจ้าของร้านที่ขายดีส่วนใหญ่ตอนนี้เน้นหน้าตาออกมาเพื่อสร้างความแตกต่างนั่นเองครับ ลองดูตัวอย่างครับเชฟบอยกระเพราปากแตกหรือเชฟออมจากย้อยหย่อยเรซิพีสองท่านนี้ไม่ได้มีต้นทุนไปมากกว่าคุณเลยครับทำคนเดียวขายเองเปิดร้านเองแต่ตั้งกล้องอัดรูปของตัวเองทำคลิปของตัวเองทำให้น่าสนใจสองร้านนี้สำหรับยอดขายของเขา ผมไม่บอกดีกว่า และ 3 วิธีง่ายๆที่คุณสามารถทำตามเขาได้วิธีที่ 1 โชว์รูปสินค้าพร้อมกับหน้าตัวเองครับทำง่ายๆครับหยิบอาหารเมนูจานเด่นโชว์หน้าพร้อมกับหน้าตาอาหาร2สิ่งนี้จะไม่มีใครสามารถที่จะเหมือนกับคุณได้แม้ว่าจะเป็นกระเพราเหมือนกันแต่สุดท้ายลูกค้าก็เลือกที่จะกินจากกะเพราเจ๊บอยอยู่ดีวิธีที่ 2 โชว์ความเชี่ยวชาญผ่านวิดีโอง่ายๆสั้นๆถ้าคุณกำลังทำวิดีโอเรื่องของการทำอาหารการคัดเลือกวัตถุดิบดีๆนั่นคือสิ่งที่ลูกค้าอยากเห็นและน่าฟังที่สุดข้อที่ 3 ยกตัวอย่างเรื่องเล่าหรือเรื่องราวของคุณที่ดีที่สุดและประทับใจที่สุดหรือมีลูกค้ามาพูดกับคุณมากที่สุดข้อนี้สำคัญที่สุดเลยครับ ร้านขนมธรรมดาอยู่ใจกลางนครปฐมอาจจะมีมากมายมากกว่า 10-20 ร้านแต่ร้านของเชฟออมนั้นโชว์เรื่องของ story ว่าตัวเองเป็นเชฟมาจากออสเตรเลียและกลับมาทำขนมแน่นอนครับว่าใครก็อยากลองชิมฝีมือเชฟถูกไหมครับ และสุดท้ายสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่ตอนนี้ครับถ้าคุณยังไม่มั่นใจลองหยิบกล้องขึ้นมาตอนนี้เลยและลองอัดวิดีโอที่ผมพูดไปทั้งหมด3ข้อนั้นและลองดูว่าคุณอาจจะชอบมันก็ได้ กดติดตามได้ถ้าไม่อยากพลาดและถ้าอยากไปไวเรายินดีช่วยคุณ